สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีวันเสาร์ช่วงเย็นแบบนี้ครับผมนะฮะจะพลาดไม่ได้นะครับของการไลฟ์ของทาง Xhomecar ครับแล้ววันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมที่หยิบมานั่นเองครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมนะฮะกับตัว GLC 300e Plug-in Hybrid ครับรถปี 2021 ครับวิ่งเพียงแค่ 50,000 กิโลนั่นเองครับผมนะฮะบอกเลยครับวันนี้ประหยัดไปแล้วจากป้ายแดงถึง 2 ล้านบาทครับผมนะฮะแล้วคันนี้ครับที่ได้มานะครับฟังก์ชันบอกเลยว่าครบครันตัวท็อปสุดเลยนะครับใครที่กำลังหาอยู่วันนี้มาดูพร้อมกับแบงค์นะครับผมนะฮะนี่คือสภาพสดๆที่เข้ามานะครับเราแค่ล้างเฉยๆนะครับผมสภาพแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับมากับสีนะครับ Selenite Grey นั่นเองครับผมนะฮะจะเป็นสีเทาๆแบบใหม่แบบนี้นะครับตัวทรงคูเป้นะครับ body ของเขาคือ W253 ตัว Facelift ตัวใหม่นั่นเองครับผมนะฮะตัวนี้จะ change คือปลายปี 2019 นะครับผมเพราะว่าไฟหน้าเนี่ยของเขาเปลี่ยนแบบใหม่มาแล้วครับผมนะฮะจะเป็นแบบนี้ก็คือตัว Multi Beam LED ครับผมนะฮะดวงไฟอัจฉริยะตัวท็อปเลยครับของตัว Mercedes-Benz นะครับผมตัว GLC แบบนี้ครับแล้วไฟหน้าเขาเนี่ยจะเป็นฮะ Daytime Running Light ครับจะมี 2 เส้นแบบนี้โหไปบอกเลยว่าแค่ปรับแบบใหม่แบบนี้สวยงามมากๆครับนะฮะกระจังหน้านะครับเป็นแบบ Diamond Grille นั่นเองครับผมนะฮะก็เป็น grille ยาวแบบนี้นั่นเองครับพร้อมโครเมียมและยังได้กล้อง 360 องศามาให้ด้วยครับเห็นไหมนี่ฟังก์ชันสวยๆเลยครับผมนะฮะแล้วก็แต่งด้วยครับชุดแต่ง AMG มารอบคันนะครับผมตัดด้วยโครเมียมพร้อมกับสีดำนะครับแล้วก็สี body ของเขานั่นเองนะฮะนี่คือฟังก์ชันสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่อย่างที่นี้ครับผมนะฮะมาดูเรื่องของ sizing ของตัวรถกันบ้างนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็คือเป็นทรงคูเป้นะครับเป็น SUV ทรงคูเป้สปอร์ตนั่นเองครับนะฮะใครที่หาคูเป้แบบใหม่อยู่นะครับตัวนี้คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับกับตัว GLC 300e Plug-in Hybrid สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้นะครับถึง 30 กิโลหรือปรับในโหมดไฮบริดนั่นเองครับผมก็ขับได้นะครับเกือบเกือบ 20 กิโลต่อลิตรนั่นเองครับหรือถ้าเป็น Eco Mode นะครับที่เขาเคลมไว้หน้า paper เนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ 30 กิโลต่อลิตรนะครับอยู่ที่การใช้งานนั่นเองครับแต่บอกเลยครับว่าคันนี้ให้ฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วนะครับนะครับแล้วนี่ครับคิ้วของเขาเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมนะฮะบนล่างนะฮะแล้วก็ยังได้นะครับด้ามจับนะครับผมเป็น Keyless Go ให้ถึง 4 บานเลยครับไม่ว่าคุณนะครับมีกุญแจอยู่ในมือนะครับผมหรือว่าในกระเป๋าสามารถสอดมือนะครับ4ประตูได้เลยมัน unlock ให้หมดเลยครับผมนะฮะปลดล็อกได้ถึง 4 ประตูเลยเพราะจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะฟังก์ชันครบครันครับและตัวนี้นะฮะได้แม็กมานะครับผมขนาด 20 นิ้วครับเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นแม็กนะครับแบบ wide spoke ครับผมนะฮะก็คือจะปัดเงานะครับปัดด้วยนะครับผมนะฮะก็คือจะเป็นตัวสีเทาแบบ grey ๆแบบนี้นะครับขนาด 20 นิ้วครับแล้วได้พร้อมคาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz ขนาดใหญ่พร้อม port เจาะรูแบบนี้ครับผมนะฮะ โอ้ไม่บอกเลยว่าฟังก์ชันคันนี้จัดมาให้เต็มอยู่แล้วนะครับข้างๆตรงนี้ครับมีสัญลักษณ์ครับเขียนว่าตัว EQ Power ครับผมนะฮะก็คือเป็นระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับนี่ครับคือฟังก์ชันโดยรวมนะครับแค่ตรงนี้เนี่ย body sizing เขาก็สวยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับว่าสวยขนาดไหนนั่นเองครับผม ข้างในนะครับผมนะฮะออกแบบดีไซน์มาดูทรงสปอร์ตนะครับผมคันนี้จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับผมนะฮะเป็น Artico นะครับสีดำสวยๆเลยนะครับพร้อมพวงมาลัยแบบ AMG ด้วยเห็นไหมนะครับเบาะเนียนบอกเลยว่าใหม่มากๆครับนี่ใครหาอยู่นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับนะดูที่ด้ายด้วยดูที่ปีกเบาะกันดีกว่าครับผมนะฮะด้ายเดินครบทุกเส้นนะครับผมนะฮะแน่นๆเลยนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับผมนะฮะปีกเบาะตรงนี้นะครับ สวยๆครับ เนี่ยคันนี้ดูดีครับลูกค้าเนี่ยมีพรมให้ด้วยนะครับนี่คือแบบเขามีพรมแถมมาให้ด้วยรักรถขนาดไหนครับมาดูครับผมนะฮะแผงประตูของเขานะครับก็คือจะเป็นเครื่องเสียงตัว Burmester ตัวท็อปครับผมแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้พร้อมมี Memory Seat ให้ถึง3จุดครับ1 2 3ตรงนี้ปรับได้เลยนะครับผมด้ามจมด้ามจับก็สวยงาม stitching ก็เป็นสีเทาๆแบบนี้สวยงามมากครับพร้อมมี ambient light ให้รอบคันด้วยนะครับ นี่ฮะ แค่ฟังก์ชันก็ดูสวยงามแล้วข้างหน้าไม่บอกว่าใหม่ใช่ไหมครับข้างหลังใหม่กว่าครับมาดูเบาะหลังกันบ้างครับผมคันนี้เบาะหลังนะครับแทบไม่ได้ใช้กันเลยนะครับผมนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ Artico แบบนี้เดี๋ยวเป็นขึ้นมาให้ดูนะครับตรงนี้นะครับนี่โหจริงๆ coupe อะ เสา C ของเขาตรงนี้มันจะ coupe ลงใช่ไหมครับผมนะฮะแบงค์สูง175เมื่อกี้แทบจะไม่ได้ก้มเลยนะครับผมเข้ามารถก็สบายๆมากครับตรงนี้มีม่านนะครับผมนะฮะก็คือสามารถดึงปิดได้นะครับเปิดปิดได้กันแดดได้ครับเครื่องเสียง Burmester รอบคัน พร้อม ambient light ที่มีมาให้ครับผมนะฮะเบาะหนัง Artico ข้างหลังก็มีมาให้แอร์หลังแยกมาให้เรียบร้อยแล้วและยังมี ISOFIX ให้ด้วยครับเบาะซ้ายและเบาะขวาเองนะครับผมนะฮะ ที่พักแขนของเขาก็ให้มาเป็นแบบกระดูกงูแบบนี้ครับนี่ฮะนี่ครับผมสวยๆเลย นี่ครับมีที่เก็บของให้มี cup holder ให้2แก้วแบบนี้นะฮะ เดินทางออกต่างจังหวัดซื้อสตาร์บัคอเมซอนวางได้สบายๆนี่ฮะสวยงามมากๆนี่คือหนึ่งนะครับในคุณภาพของทางรถของทาง Xhomecar ที่ได้มาครับผมสภาพนี้กริปเลยแม่งบอกเลยครับประวัติส่วนครบมีให้แน่นอนนะครับไฟท้ายเป็นแบบใหม่นะครับผมนะฮะเป็นตัว fiber optic นะครับผมนี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยนี่ฮะ ใครชอบนะแม่งบอกเลยตัวนี้คือตัวท็อปเลยนะครับผมแล้วก็มีบอกว่าตัว GLC 300e ครับผมตัวนี้มากับตัว 4MATIC นั่นเองครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วตัวนี้ครับก็คือตัว plug-in ครับผมนี่ รับรองนะครับ100โวลต์ถึง250โวลต์นั่นเองครับผมนะฮะถึง440โวลต์ครับเป็นแบบ fast charge นี่นะครับผมสามารถเสียบปลั๊กได้นั่นเองครับผมเป็นตัวแบบ plug-in hybrid นะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าการที่เป็นเราได้รถ plug-in hybrid นะครับไม่จำเป็นต้องชาร์จทุกวันถ้าใครไม่ได้ใช้ไฟฟ้าล้วนตลอดนั่นเองครับแต่ถ้าอยู่แถวบ้านนะครับวิ่งอยู่แถวบ้านนะฮะชาร์จแบตทุกวันวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับนี่ฮะฟังก์ชันของเขาเนี่ยให้มา parking sensor ข้างหลังก็อีก6จุด มี diffuser ครับขนาดใหญ่มาให้ครับตัดด้วยโครเมียมตรงนี้เป็นที่ครอบท่อนะครับนะฮะแต่ท่อจริงของเขาจะเป็นท่ออยู่ข้างในนะครับ2ท่อด้านล่างนั่นเองครับผมนะฮะก็คือจะซ่อนไว้แต่ตัวนี้ที่เขาออกแบบมาคือให้รับ body ตัวรถครับให้ดูสวยดูดุดันประมาณนี้ นะครับในการเปิดตัวรถนะครับผมนะฮะก็นี่ฮะฝาท้ายก็กดที่โลโก้ได้เลย นี่ smooth smooth แบบนี้มีพรมมาให้รอบคันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะพรมของเขานี่คือของเขาตัดมาให้เลยนะ ดูสภาพดีกว่าดูดิ ใหม่มากครับนะฮะใหม่มากๆนะฮะสวยจัดคุณชัชออนใช่ครับผมสวยมากๆครับนะฮะคันนี้นี่นะครับมี partition กั้นนะครับม่านบังสายตาใครมีที่เก็บของหรือใครมีเขาเรียกว่าอะไรของมีค่าเก็บไว้นะครับเราสามารถดึงได้นะครับผม นี่ครับถ้าใครอยากพับเบาะพับได้นะครับกดสลักตรงนี้ได้เลยนะครับพับเบาะนะฮะนี่ฮะพับเบาะสบายๆเลยกดสลักนี่นะฮะ ขนของได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็น partition นะครับผมสามารถดึงได้นี่ นะครับ ได้เลยยาวๆแบบนี้นะครับผมเก็บของเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆครับ นี่ฮะโหใหม่มากๆเห็นไหม ฟังก์ชันมากๆครับผมถ้าใครบอกกลัวเรื่องการชาร์จแบตนะครับ แม่ให้ดูหน่อย นี่ฮะความใหม่ของเขานะครับนี่ครับผมที่ชาร์จแบตของเขานะครับดูความใหม่ของเขาดีกว่า กล่องเกิงนะครับยังอยู่สภาพ นี่ฮะชาร์จ3ตาได้เลยนะครับชาร์จ3ตาได้เลยเห็นไหมครับไฟบ้านชาร์จได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมี wall box นะครับชาร์จได้เลยแต่ใช้เวลานานนิดนึงนะครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงเต็มนะครับผมขับไฟฟ้าล้วนได้แถวบ้านนะครับตรงนี้ก็ได้ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้า นี่ครับ smooth แบบนี้ครับผม เดี๋ยวที่นี่ครับเดี๋ยวดูรายละเอียดข้างในตัวรถกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูดีกว่านะครับตัวนี้ นะครับ โอเค พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้นั่นเองครับผม นี่ ตัวนี้นะฮะ หน้าจอตรงกลาง ชาร์จมาให้นะครับ ตัวนี้ครับเลขไมล์นะครับเพียงแค่ 59,000 กิโล นะครับ พวงมาลัย 59,000 กิโลเท่านั้นเองครับ นี่ฮะมีระบบ EQ Boost ต่างๆนะครับผมก็ นะฮะ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ฮะพวงมาลัยของเขาเนี่ย touch screen ได้นะครับก็คือ touch ได้ครับนี่ touch ได้ต่างๆได้ นะฮะ3ก้านท้ายตัด AMG เลขไมล์แค่นี้ครับผมนะฮะสวยงามมากๆครับและนี่ครับตรงกลางตรงนี้ก็เป็นแบบ trim ลายไม้ครับผมนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย touch pad แบบใหม่ปรับมาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ฟังก์ชันครบครัน นี่มี shortcut ต่างๆครับใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะครับ เดี๋ยวนี้ครับผมคันนี้นะครับผมมีซันรูฟให้ด้วยนะครับผมนะฮะมีซันรูฟให้ด้วย นี่ครับตัวนี้เป็น partition นะครับผมสามารถดึงได้เป็นแบบโน้นนะครับแล้วก็เป็นแบบไฟฟ้าสามารถเปิดได้ด้วย ใครหาอยู่มาดูได้ครับที่ Xhomecar ตอนนี้เลยนะครับผมรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมคันนี้ เลขไมล์50,000 กิโลครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้ว 2 ล้านบาทครับ แล้ววันนี้ครับทาง Xhomecar ครับเรามีwarranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็มนะครับผม ตอนนี้เหลือ1สิทธิ์สุดท้ายนะครับผมใครสนใจสามารถโทรหาแบงค์กันเลยฮะ 086 นะครับ 444 5545 หรือจะ add เบอร์นี้ก็ได้ครับผมนะ add ไลน์นะฮะ 086 444 5545 ครับผมนะฮะ คันนี้ราคาค่าตัวเหลือเพียงแค่ 2,188,000 บาทครับผม เลขไมล์น้อยๆแบบนี้มาดูจริงกันได้ที่ Xhomecar อยู่ปากซอยลาซาน 40 แถวบางนานั่นเองครับ วันนี้แม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ